เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอวัยวะต่างๆในร่างกายซึ่งผมถือว่ามีความสำคัญมาก ดังนั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดเครื่อง Healy ดู มันจะมีคำว่า Gold หรือว่าวัฏจักรทองขึ้นมาเป็นส่วนใหญ่แต่ถามว่าอันนี้มีประโยชน์ยังไง ที่ผ่านมาก็มีคนแนะนำว่าเรื่องวัฏจักรทองนั้นน่ะเป็นควรจะต้องเริ่มใช้ทุกวันก่อนจริงๆแล้วถามว่าถูกไหมถูก คำว่าเพียวก็คืออะไรบริษัทล้างสารพิษเนี่ยอันนี้จริงแล้วคือการปรับสภาวะโลหิตในร่างกายให้มันไม่หนืดธรรมดาคนเราถ้าไม่ระวังมันจะหนืดหมดฉะนั้นการที่เราใช้เพียวเนี่ย มันจะเป็นการทำให้โลหิตของเราเนี่ย เรียกว่าไม่หนืดแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็มีสภาวะ ออกไปสามารถ ช่วยเรื่องออกซิเจนเพราะว่าโลหิตคือการพาออกซิเจนให้เราสามารถมีออกซิเจนในการที่ไปเลี้ยงร่างกายต่างๆได้ดีขึ้น ส่วน care เนี่ยก็คือการดูแลพลังงานชีวิตภูมิต้านทาน balance ก็คือเป็นการสร้างสมดุลของร่างกาย ส่วน being ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับคือ ถ้าเราดูระหว่าง care คือเป็นเรื่องของ ร่างกายและสุขภาพของเรา ส่วน being ก็คือเรื่องของอารมณ์ส่วน balance ก็คือทำให้ร่างกายทั้งหมดในสมดุลใน2เรื่องนี้สำหรับคนที่อ่อนเพลียไม่ค่อยได้นอนหรือว่านอนหลับไม่พอเนี่ย energy ก็จะเป็นช่วยการกระตุ้นเพื่อให้ มีพลังงานขึ้นมาแต่ว่ายิ่งผมเป็นนักกอล์ฟเนี่ยนะบางทีผมก็จะใช้ energy เพื่อจะออกไปตีกอล์ฟก่อน หรือ relax เวลาที่เราบางทีอาจจะมีเรื่องของความเครียดนะ relax ก็ช่วยผ่อนคลาย ตัวที่ผมแนะนำลูกค้าใช้ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่ได้ผลก็คือเรื่องนิ้วล็อก เราใช้ release ออกไปคือการปลดปล่อยหรือเป็นการลดความ อักเสบในร่างกายนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ตอนนี้ทำไมต้องมาใช้ Gold Cycle Gold Cycle จริงๆเป็น โปรแกรมที่นูนนีน่าคนคิดโปรแกรมของ Healy ที่ก็มาร่วมมือด้วยเนี่ยเป็นตัวใหญ่ของเขานะครับแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรที่เขาแนะนำว่ามันใช้ได้เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านโดยที่ไม่ได้จำกัดลงไป อีกตัวหนึ่ง ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพโดยตรงก็อาจจะมี เรื่องของ Bioenergetic Deep Cycle จะเป็นคู่หนึ่งเป็นตัวคู่หนึ่งของคำว่า Gold Cycle คือ Deep นี่อะไร Deep คือเป็นการวัฏจักร ลึกหรือลงไปทำความสะอาดค่อนข้างจะลึกหน่อย นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยที่เขาแนะนำคือส่วนใหญ่ใช้กับกรณีที่มีอาการเข้าโรงพยาบาลหรืออาการที่ต้องการที่จะทำการปรับสมดุลอวัยวะต่างๆมากขึ้น ตัวมันเองใหญ่ๆก็มี first second third ก็คือเป็นการปรับสภาวะร่างกายให้พร้อมที่จะรับ ตัว Deep Cycle ได้ Deep Cycle ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรค่อนข้างจะเจาะลึกลงไปได้ดังนั้น ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่า เวลาที่เราซื้อเครื่องเนี่ยบริษัทจะไม่ให้ Deep เข้ามา บริษัทจะให้ Gold มาก่อนอย่างน้อยประมาณสัก 3-4 อาทิตย์เนี่ยถึงจะให้ตัว Deep Cycle ให้ร่างกายเราเรียกว่าปรับสภาวะให้มันคุ้นก่อน ถึงจะมี Deep ในเวลาในเรื่อง Deep เองก็จะมี First Second Third นะสำหรับคนที่ถือเครื่องรุ่นใหม่ของ Healy เอง ปัจจุบันนี้จะเป็น Deep Cycle Edge ซึ่งก็จะแตกต่างกับตัวนี้ไปอีกเหมือนกันนะครับในนี้ก็จะมีเรื่อง Breath of Life เป็นเรื่องของปอด เป็นเรื่องเต้านมคือเป็นการปรับสภาวะของการหายใจนะของชีวิตเข้ามา และ Clean All ก็ทำความสะอาดทั้งหมดทั้งพิษล้างพิษทั้งหมดเลยทั้งกายและใจก็ว่ากันไป ส่วน Digest All ระบบย่อยกระเพาะอาหารลำไส้ตับอ่อนนะคือเพราะในร่างกายเราเนี่ยการระบบการย่อยเป็นสำคัญที่สุด เพราะว่าเราจะเกิดโรคไม่เกิดโรคมันขึ้นอยู่กับส่วนนี้เป็นเรื่องใหญ่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราจะ go to the root เนี่ยคือเป็นการฟื้นฟูเป็นการฟื้นสภาวะ คนที่เข้าโรงพยาบาลมามีการผ่าตัดเนี่ยคำว่า go to the root คือเขาจะไปช่วยขับพิษต่างๆ ที่มันค้างอยู่ออกมาให้ Free flow ก็เป็นการไหลเวียนออกซิเจนในการไปเลี้ยงเซลล์ก็ดี ส่วนไอ้ kidney all male all female ก็เป็นปรับระบบไตสำหรับสืบพันธุ์ชายหญิงนะครับ Pure Calm ก็เป็นการปรับสมดุลทางด้านจิตอารมณ์ให้มันเต็มที่หรือการผ่อนคลาย Renewal ก็เป็นการเปลี่ยนเป็นการสร้างเสริมเซลล์ใหม่นะฮะส่วน bone ก็เป็นกระดูกเอ็นผิวหนังหลอดเลือด คือทั้งหมดจริงๆเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าโปรแกรมพวกนี้เราควรจะต้องลองมาใช้เราด้วย แต่ว่าโอกาสจะใช้หมดทุกอันไหมอาจจะไม่มี แต่ว่าตัวโปรแกรมเขาเตรียมให้เราเผื่อในสภาวะที่เราจำเป็นนะครับ